ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ พลอยค่ะ
แอมค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Benz Certified Used Car by Millennium นะคะ สาขาลาดพร้าว ร้อยสิบสอง ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เอ็ม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแจ้งสิทธิพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันนี้นะคะ
ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
มีแคมเปญอะไรพิเศษคะ
ใช่ค่ะ เราจะมอบบัตรน้ำมันให้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้ยมูลค่า หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ใช
ออก่รถแล้วพร้อมน้ำมันเติมกันไปเต็มถังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราไม่เคยแจกที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เรามีไฮไลท์พิเศษนะคะ มาแนะนำรถสวยเข้าใหม่นะคะ ถึง หก คันกันเลยค่ะ
นี้เลยค่ะ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะคะ คันเดียวในสต็อกเลยค่ะ สีขาวเบาะแดงนะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ แล้วมาต่อกันที่คันนี้นะคะ เป็นรุ่น อี สาม ห้า ศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Plug-in Hybrid นะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ แล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ และ warranty ศูนย์ต่อเนื่องนะคะ เหลือถึงสิ้นปีเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ และมาถึงไฮไลท์ที่สำคัญอีกคันหนึ่งของเรานะคะ ซี สองสองศูนย์ ดี Exclusive นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ของเขานะคะ อยู่เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะ จากปกตินะคะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
และคันนี้นะคะ สีแดงสวยสดสะดุดตามากๆเลยค่ะ เป็นรุ่น ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ออปชั่นเต็มสุดเลยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีรับประกันนะคะ ให้ถึง สิบสอง เดือนหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลด้วยค่ะ
ค่ะ และมาถึงคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวค่ะ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับส่วนลดสุดพิเศษนะคะ หนึ่งแสน บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ
และไฮไลท์คันสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น rare item มากๆนะคะ เป็นรุ่นที่หายากค่ะ เป็นรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Estate นะคะ เอ เอ็ม จี ค่ะ Plug-in Hybrid นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ
ค่ะ และได้ชมรถไฮไลท์ของเรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องพลอย
รถสวยทุกคันเลยค่ะพี่แอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาพิเศษสุดๆแทบทุกคันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
บัตรกำนัลนะคะ เติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ ต้องจองตั้งแต่วันไหนคะ
ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนกุมภานี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ พลาดไม่ได้กันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถยูสคาร์นะคะสภาพดีๆ
ค่ะ
และผ่านการตรวจสอบมาตรฐานโชว์รูมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องพลาดไม่ได้กับที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ คิดถึงเบนซ์นะคะ หรือว่า บี เอ็ม มือสอง used car นะคะ คิดถึงเรานะคะ
ใช่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะ
ยังไงนะคะ วันนี้เราสองคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ